สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้กลับมาพบกับสาวภูพานนะคะ ยินดีต้อนรับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านเข้าชูช่องสาวภูพานพารวยนะคะ ในคลิปนี้สาวภูพานกะมีเลข ขอโชคกับศาลเจ้าปู่นะคะ อยู่ที่หมู่บ้านเนาะค่ะก็เป็นศาลประจำหมู่บ้านนะคะ ขอโชคกับตะปูเนาะค่ะพี่น้องคะงวดวันที่สิบหกที่ผ่านมานะคะก็มีพี่น้องในหมู่บ้านนะคะ เพิ่นไปขอกันเนาะค่ะก็ได้เจ็ดหนึ่งตรงๆนะคะ พี่น้องคะในมือนี้สาวภูพานกับญาติพี่น้องเนาะค่ะก็ได้มีการไปเลี้ยงตาปูนะคะ ในวันจันทร์ที่สิบเจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะค่ะก็ได้จุดธูปขอโชคต่องวดเนาะค่ะของวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ เอาไปฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องของสาวภูพานเนาะค่ะ เพื่อจะมีโชคนำกันนะคะ พี่น้องคะรูปภาพนี่ก็เป็นธูปที่พี่น้องในหมู่บ้านเนาะค่ะ เพิ่นไปจุดธูปนะคะ ขอตัวเลขในงวดวันที่สิบหกที่ผ่านมาเนาะค่ะ สาวภูพานได้อัดคลิปถ่ายวิดีโอมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องเนาะค่ะ พี่น้องคะเอาเฮาไปเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเอาเด้อค่ะพี่น้องคะมาไหว้ย่าปู่ค่ะ
คอยซื้อนั่นผมผมซื้อเลข ต้นกันเมื่อต่อเมื่อสุดท้าย
จุดธูปขอโชคต่องวดนะคะ
คนซื้อไปนั่นเลขท้ายเลขเพื่อน
วันที่สองเมษาพฤษภาเนาะค่ะ
เจ็ด หนึ่งร้อยสี่สิบหกบาทคนซื้อหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งแล้วก็สี่หกหกสี่ผมซื้อซะนี่เลย
เออ
วานไม่หันผมไม่ได้ซื้อ
เออ มันละทุยว่าดีนะ
เออมันเลยขอบคอมแล้วตัวนี้
มันละทุยซะ
เออ
อะไร
ได้สามบาทกว่าหัน
เอาพี่น้องคะ
นักเสี่ยงโชค
เออ
มันจะมักเสี่ยงอย่างเสี่ยงตลอดเสี่ยงเสี่ยงดวงเสี่ยงดวง
ขอโชคได้นะคะ ขออนุญาตถ่ายเด้อค่ะย่าปู่ค่ะ
พอเราเงินไปให้เอาเงินไปให้ปูนะมันต้นกันเพิ่นน่ะเพิ่นมาฝากไว้น้ำข่อยเออได้ที่ผมว่าพอคนเอาเหล็กมาขายได้ดิคนว่า
อยู่บ้าน สาวภูพานนะคะ ให้โชคให้ลาภลูกหลานเอฟ
เสือดีโลกคนว่า
ซี ทางช่อง
เซียนมันขนาดได้เซียนเลยนะ
เออ เพราะมันมีเงินเขานะมันเงินวัดก็เอามาให้ข่อยถือบ่ได้ก็ได้จะมาเต็มถุงนั่นก็ได้ว่ามันเงินเขาเงินเอาได้เฮ้ยคนว่าดิคนว่า
เอาละแม่ว่าโชคมาแล้ว
เอาเลยไปเฮาก็ได้คนว่า
โชคมาแล้ว
สามค่ะ ตัวแรกเนาะ
เออ
ฮะ
มา
ไทย
เอาปัดนั่นแหละได้กวาดนั่นเหลือตัวร้อยแล้วล่ะนะ
ตัวนั้นมีไฟอยู่บ่นี่
กวาดมันนั่นได้เอาผ่าเสียบผ่าอย่างนั้นล่ะนะขี่ยึดขี่ยังขี่ยังไม่อยากออก
ค่ะบรรยากาศเอาให้ใช่
เมียงกะ
บรรยากาศไหว้ตาปูเด้อ
มีมื้อใดว่าสิโรงงานเขาเปิดมื้ออื่นนี่ล่ะ อืมอืม ครับครับ
มาขอโชคต่องวดกันนะคะ พี่น้องคะ เดี๋ยวเราจังไปเบิ่งโตสุดท้ายเนาะค่ะ พี่น้องคะนี่ก็เป็น วันที่ สิบเจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ
หนึ่งก่อนเพราะว่าผมก็มาเฮ็ดไอ้ธุระไอ้
บ่ได้เอากล้องมา มันจะสั่นนะ ไปเบิ่งเลข มาค่ะมา มาเบิ่งเลขโตสุดท้ายนะคะ
แปดห้าศูนย์ซื้อแปดห้าห้าแปด เออมันออกได้ทั้งหน้า
เอ อ
ถือทั้งหน้าเขาก็ก็ได้
เลขท้าย
สามเก้า
ซื้อลอตเตอรี่น่ะดวงดี
สามเก้ายังก็ได้
รอลุ้นโตสุดท้าย
เออลองมึงรู้
<laughs>
ซื้อลอตเตอรี่นี่บ่ถึงบ่ห่วมจักโตก็มีมันเข้าใจเขาครับเพราะว่าบ่อยากซื้อ เออเฮาใครอยู่
สามเก้ามันย่านมาให้อยู่นี่สามเก้าก็ได้
รางวัลบ่ได้น้อยๆรางวัลเนาะมันควรสิถือให้เฮาไงเฮาซื้อ
งวด งวดวันที่สิบหกเมษาที่ผ่านมาเขาเจ้ามาจุดกับเขาเจ็ดหนึ่งเนาะ
ที่หนึ่งที่สองที่สามสี่ที่ห้า
เออ
แม่นบ่เฮาบ่ได้มาเนาะ
ว่าจะเจ้ากันเด้อ
ซื้อมาหลายคน
หนูบ่ได้เข้ามา
มันก็ถืออยู่
เขาไปทืดๆอยู่
เออ
เฮาบ่มีดวงลูก
ดวงไผดวงมันก็ว่า เก่ายังเก่าอยู่ลูกงวดอยู่กูเจ้าหั่น
โอ้ยมาผ่านหลายงวดเลยแล้วมาเรียกอันนี้แล้วนะขออันพวงมาลัยน่ะใช้หน้ารถให้ลูกนี่เด้อเพิ่นคุ้มครองให้นี่เด้อ
เออเฮาผู้สาวเฮา
เดี๋ยวพี่น้อง
เออบูชา
ก็ได้เออเออผู้สาว
เฮาไปเบิ่ง ไปเบิ่งงวดวันที่สิบ สิบหกเมษายนนะคะ เพิ่นมาจุดนะคะ ได้เจ็ดหนึ่งตรงๆเลยเนาะค่ะ
ข้าว
เอานั่นค่ะพี่น้องค่ะ
เออทุกงวดอยู่ว่าเจ้า
เลขเพิ่นมาจุดงวดวันที่สิบหกเมษา เจ็ดหนึ่งตรงๆนะคะ
มีมีมีแต่คนพูดถือ
งวดวันที่สองเมสองพฤษภา เอามาขอโชคกับเฮียปู่นะคะ
ตัวนี้มันก็เก้าศูนย์
คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ยาวแน่จักหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งโตสุดท้ายเนาะค่ะ พี่น้องคะ เลขขอต่องวดกับเฮียปู่นะคะ บรรยากาศที่ หอเฮียปู่ที่อยู่ที่ภูพานนะคะ พี่น้องคะ ก็จะเป็น ต้นไม้นะคะ อนุรักษ์เนาะค่ะ ร่มรื่นนะคะ ก็จะเป็นธรรมชาตินะคะ พี่น้องคะ แต่ต้นไม้ใหญ่ๆนะคะ
มันสิออกหยังเลยคือว่ามันต้องออกคือว่าอะไรเนาะ
เอาไป
ก็ไปตามนั้น
เก้าศูนย์
อ๋อเก้าศูนย์
ล้านใบมันจังแล้วก็สิออก
สามเก้าศูนย์
ฮะ มันจะเอาตัวทั้งหน้ามาออกว่าเดี๋ยวเราบอกมึงเอง
แต่ว่ามันสิไปตกอยู่หมวดใดแล้วบ่รู้นั่นน่ะมันก็
เอาขอให้โชคโชคเนาะ ให้เข้าสามโตโลด สามเก้าศูนย์
แต่ละชุดนะ อืม มันมาแบบนั้น กันเราว่ามันมันออกมันมันมันออกแล้วมันมัน มันมีโอกาสถือคู่ชุดกันขึ้นว่าจังซั่นหวะ อ่าแต่ว่ามันแต่ว่าสิไปกระจุกอยู่ไส นั่นแหล้วบาดนี้รางวัลน่ะ เออกันว่ากันว่าอย่ามันออกสลากออกมาใส่เลขมันที่เขาเป็นออกมาน่ะมัน มันมันต้องตรงอะนะแต่ว่าหมวดแล้วมันสิไปอยู่ไสเหรอมันสิแบ่งออกแบบ
เอาพี่น้องคะนี่ก็เป็น โชคเป็นตัวเลขที่ขอกับย่าปูนะคะ
จักโต๊ะออกแล้วแบ่งมันอาจสิบ่แม่นกันคิดว่า
ดูน้องหมา
มันก็อันนั้นโพดได้แบบนั้นน่ะมันก็จะ ผู้เขาเรียกก็สิซื้อเอาได้เด้อะไรก็ได้
เอาเนาะค่ะแคปหน้าจอไว้นะคะ บันทึกหน้าจอไว้นะคะ ตัวเลขที่ขอกับย่าปูก็คือสามเก้าศูนย์
แล้วก็ตามกันว่ามันสิบ่จักมันออกเดี๋ยวนี้ผู้ใดก็ได้
เอาเนาะค่ะสาวภูพานก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องรวยๆ มีโชค มีลาภในงวดวันที่สองพฤษภานะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ